สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน คราวนี้ผมจะมาพูดถึง วิธีการที่จะ ส่งข้อมูลจาก Excel เนี่ยไป แฟ้มข้อมูลของ Access นะครับ เริ่มแรกก็คือ เราในกรณีที่คนที่ไม่มีได E ก็ไปสร้างได D หรือได C ไว้เก็บข้อมูล เพราะว่าขั้นตอนนี้มันจะต้องไปเรียกแฟ้มข้อมูลในไดที่เราเก็บข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งผมได้แนะนำวิธีการที่จะสร้าง path สำหรับคนที่ไม่มีได E นะครับ ก็แนะนำไปแล้วในวิดีโอข้างต้น ทีนี้เมื่อมี path นั้นแล้ว ไฟล์ทั้งหมดก็เอาไปเก็บไว้ใน path นั้น นะครับ จากนั้นเรา ทีนี้เริ่มต้นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็กด copy on data นะครับ เพื่อจะส่งข้อมูล ในชีตทั้งหมดของไอ้ price and PE เนี่ยไปรอไว้ที่จะไปส่งให้กับ Access นะครับ กดเลยครับ เห็นไหมครับ ส่งข้อมูลไปแล้ว โอเคครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย ข้อมูลได้ถูกส่งไปเก็บไว้ในชีตที่เราต้องการแล้ว เราก็ เมื่อเรา เปิด Access ขึ้นมานะครับ เราก็มาที่ External Data นะครับ แล้วก็ข้อมูล Excel นะครับ แล้วเราก็มาหาชีตที่เราจะ import เข้ามา โอเคนะครับ I per share 16 year Access ครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ next next index ไปใช้ symbol เนี่ยเราใช้เป็น index ไปเลย แล้วก็ตอบ yes no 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 duplicate นะครับ ก็ next ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะถาม ID เนี่ย เราไม่เอา นะครับ เราไม่เอา เราก็ no ก็ใช้ choose my own primary ก็คือ primary key ไปเลยนะครับ ก็เอาละครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็ finish เลยนะครับ ทีนี้มันจะมี error บ้าง ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน delete ออกไปเลย เป็นอันว่าเราได้ ข้อมูลอัปเดตของราคาหุ้นมาใหม่แล้วนะครับ ที่ import มาจาก Earn per Share Excel โอเคนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขอสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ